สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับรายการ EsanTique กับผมอ้วนเล็กหนึ่งนะครับ อย่าลืมที่จะเข้ากลุ่มอีสานทีคทาง Facebook โดยพิมพ์อีสานทีคนะครับคุณผู้ชม วันนี้เรายังคงอาลัยอาวรณ์ถึงหลวงปู่ทองอยู่สังวุโธอยู่นะครับ หนึ่งในครูบาอาจารย์ของอีสานทีคเราที่ล่วงลับไปแล้ว จากไปยังไม่มีวันหวนกลับนะครับฝากไว้ด้วยคำสอนของท่านในเรื่องสัจจะที่ลูกหลานทุกคนยังคงปฏิบัติตามอยู่นะครับ ในส่วนของพระเครื่องของท่านก็จะเป็นตำนานสืบต่อไปครับคุณผู้ชม วันนี้เราจะมาพูดถึงเหรียญมนต์พระการ หรืออาจจะเรียกได้ว่าเป็นเหรียญรุ่นสุดท้ายที่ท่านปลุกเสก ที่เรียกได้ว่าทิ้งทวนความเข้มขลังแบบเสือเพื่อเป็นตำนานให้ลูกหลานครับเหรียญมนต์พระการถือว่าเป็นเหรียญรุ่นสุดท้ายที่หลวงปู่ทองอยู่ท่านปลุกเสก โดยที่มีหลักฐานยืนยันอย่างแน่ชัด แต่ก็เป็นเหรียญหรือว่าวัตถุมงคลชิ้นแรกที่ทางอีสานทีคได้จัดสร้างขึ้นแต่เพียงผู้เดียวนะครับผม มนต์พระการนี้ก็จะมีเหรียญทั้งหมด หนึ่งพันเจ็ดสิบหก เหรียญด้วยกันครับคุณผู้ชม โดยที่ทุกๆองค์จะแช่น้ำมนต์ครับโดยน้ำมนต์นี้ก็จะเป็นน้ำมนต์ที่ผสมระหว่างน้ำมนต์ของวัดระฆัง น้ำมนต์วัดบวร น้ำมนต์ของวัดอาวุธ และอีกหลากหลายวัดนะครับ โดยในน้ำมนต์นั้นก็จะแช่มีดหมอหลวงพ่อวัน ตะกรุดหลวงพ่อวัน ตะกรุดหลวงพ่อขอม มีดหมอหลวงปู่ทองอยู่ ตะกรุดหลวงปู่หมุนเพื่อให้เกิดความขลังมากขึ้นครับคุณผู้ชมอ๋อแล้วก็จะมีตะกรุดของหลวงปู่เขียนที่อุบลด้วยนะครับ โดยมีการปลุกเสกโดยหลวงปู่ทองอยู่ร่วมกับพระสมเด็จปีทองหมุนทรัพย์ ซึ่งตอนนี้ราคาขึ้นแรงมากๆครับคุณผู้ชม นอกจากนั้นก็จะมีการปลุกเสกร่วมกับเสือหล่อนะครับของอาจารย์ประสานชัยชนะ และเสือที่เป็นงาแกะครับคุณผู้ชม โดยพระเครื่องรุ่นมนต์พระการที่เป็นเหรียญนี้จะปลุกเสกเพียงแต่เหรียญเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมกล่องใส่พระไม่ได้ปลุกเสกนะครับเพราะว่าทาง เริ่มแรกเดิมทีนั้นตอนเปิดจองทำใบโบชัวเนี่ย ก็คาดการว่าจะสร้างทั้งหมดราวๆ หนึ่งหมื่น เหรียญนะครับคุณผู้ชมเพียงแต่ว่าคนไม่รู้จักหลวงปู่ทองอยู่เลยตอนนั้น ก็ไม่มีคนจองครับคุณผู้ชม มีคนจองน้อยมากๆคือหลักสิบองค์ซะด้วยซ้ำทางทีมงานก็เลยสรุปกันว่าสร้างจำนวนให้น้อยลงดีกว่าเพราะว่า เราไม่ได้มีทีมการตลาดที่มากมายก็เลย คุยกับผู้ที่จองไปแล้วเนี่ยบอกว่าต้องขออนุญาตขอขออภัยด้วยเราจะต้องเปลี่ยน จำนวนมาเหลือหลักพันเหรียญก็คือ หนึ่งพัน ราวๆ หนึ่งพันเจ็ดสิบหก เหรียญ เพราะฉะนั้นหลังจากที่เปลี่ยนจำนวนน้อยลงก็มีคนเข้ามาจองเพิ่ม เพราะคราวนี้ ทางส่วนของตัวพี่โน้ตที่สร้างงาแกะรูปเสือนี้ของหลวงปู่ทองอยู่ ก็ออกความเห็นว่าเขาขอเหมาเนื้อล่าง ผมก็ว่าเออ ถ้าเหมาเนื้อล่างนี้ก็จะเป็นประโยชน์ให้กับ คนอื่นๆ ที่มาเช่าเนื่องจากว่าพอเหมาเนื้อล่างไปราวๆสามร้อยเหรียญ ก็แปลว่าเนื้อล่าง ก็จะมี น้อยมากๆครับคุณผู้ชม เวลาที่ลุ้นโชคคุณผู้ชมก็ สามารถที่จะได้เนื้อบนได้ง่ายขึ้น ก็เลยแจ้งคนที่ จองพระ บอกว่าอ่ะถ้าจองตอนนี้ ก็จะมีสิทธิ์ได้เนื้อบนมากขึ้น ส่วนเนื้อบนสุดของรุ่นนี้ก็คือเนื้อเงินครับคุณผู้ชม เป็นเนื้อเงินที่ค่อนข้างมีความสวยงามมากๆแต่ว่าพอเรานำไป แช่น้ำมนต์ ความสวยอาจจะน้อยลงครับคุณผู้ชมแต่ที่ทดแทนมาคือความเข้มขลังครับ สำหรับเนื้อที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่ก็เป็นเนื้อนวะโลหะนะครับซึ่งเรานำมาแช่น้ำมนต์ราวๆสองสัปดาห์แล้วหลังจากนั้น หมาดๆเลยครับคุณผู้ชม เอาเหรียญออกจากน้ำมนต์แล้วนำไปแช่คลุกลงกับผงหัวเชื้อสมเด็จปีทองหมุนทรัพย์ครับคุณผู้ชมเพราะว่าตอนนั้นเรามีการจัดสร้างพระสมเด็จปีทองหมุนทรัพย์อยู่พอดีเพราะฉะนั้น หัวเชื้อนั้นเราก็แบ่งออกมาเพื่อจะนำมาคลุกกับ เหรียญมนต์พระการ ซึ่งเป็นเนื้อนวะโลหะเท่านั้นนะครับ เนื้อนวะโลหะก็จะแบ่งเป็นสองแบบคือนวะโลหะแบบไม่ตัดปีกและแบบตัดปีกครับคุณผู้ชม ซึ่งเราก็เรียกกันสั้นๆว่า หนุมานคลุกฝุ่นนะครับเนื่องจากหนุมาน องค์นี้นั้นได้คลุกฝุ่นหรือว่าผงพุทธคุณนี้อย่าง แน่นหนาเลยครับคุณผู้ชม เหรียญนวโลหะทุกองค์ต้องมีการคลุกฝุ่นหรือว่าคลุกผงพุทธคุณนะครับคุณผู้ชมโดยที่ แต่ละองค์นั้นจะมี ผงที่ติดหนาหรือบางนั้นไม่เท่ากันครับก็เป็นอีกเสน่ห์อย่างหนึ่งของเหรียญนวโลหะ ของหลวงปู่ทองอยู่ในเหรียญมนต์พระกาฬนะครับ ต่อมาครับคุณผู้ชมมีหนุมานคลุกฝุ่นแล้วก็จะมีลิงลมครับ ลิงลมนั้นก็คือเนื้ออัลปาก้า คลุกในน้ำหมาก ของหลวงพ่อสมบุญครับบางคนบอกว่าทำไมไม่คลุกในน้ำหมากของหลวงปู่ทองอยู่ล่ะ ก็หลวงปู่ทองอยู่ท่านไม่เคี้ยวหมากครับ แต่ด้วยความขลังนี้ น้ำหมากนี้ได้มาและก็นำมา คลุก เหรียญอัลปาก้าครับคุณผู้ชมเหรียญอัลปาก้านี้ตอนคลุกนั้นหน้ากากทองทิพย์จะไม่ได้คลุกด้วยนะครับเพราะหน้ากากทองทิพย์กำลังสั่งอยู่ สั่งตัดแล้วมาแปะทีหลังครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นจะสังเกตได้ว่าเนื้ออัลปาก้า จะมีคราบน้ำหมากของหลวงพ่อสมบุญอยู่นะครับ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังก็คือผ่านลมปากของหลวงพ่อสมบุญมาแล้วเรียกได้ว่าอย่างนั้นเลยครับคุณผู้ชมและเป็นเหรียญเดียวที่ผ่านลมปากของหลวงปู่ทองอยู่สังวุโธด้วยนะครับ เนื่องจากเป็นเนื้อเดียวเท่านั้นที่หลวงปู่ทองอยู่ท่านเป่า ส่วนเหรียญนี้เป็นเหรียญทองทิพย์ครับมีความสวยงาม เหรียญนี้ภาพนี้ก็จะเป็นภาพก่อนที่ลงมาแช่น้ำมนต์นะครับคุณผู้ชม ส่วนเหรียญของเนื้อทองทิพย์นั้นจะมีแบบเดียวคือ ตัดปีกนะครับแต่เหรียญนี้ครับคือเหรียญทองแดง จะสร้างทั้งแบบตัดปีกและไม่ตัดปีกนะครับคุณผู้ชม แต่ทุกเหรียญต้องย้ำทุกเหรียญทุกเนื้อแช่น้ำมนต์ทั้งสิ้นครับ เหรียญเนื้อบนสุดที่บอกคุณผู้ชมไปตอนต้นรายการก็คือเหรียญเนื้อเงินนะครับเหรียญเนื้อเงินจะมีความพิเศษคือ สร้างทั้งหมดหกเหรียญและทุกเหรียญจะมีการ เจิมแป้งเสก แป้งเสกนี้เป็นแป้งเสกของหลวงปู่หมุนที่ผมได้รับมาจากอาจารย์มงคลนะครับ ผู้สร้างพระเก่งเจริญลาภและหลวงปู่ทองอยู่ท่านเมตตาเจิมให้ทั้งหกเหรียญนี้แต่บางเหรียญที่เป็นเนื้ออื่นก็อาจจะมีแป้งเจิมติดมาด้วยนะครับคุณผู้ชม แต่ย้ำแค่ว่าเนื้อเงินทุกเหรียญต้องมีแป้งเจิมนะครับ ส่วนเหรียญนี้คือเหรียญเนื้อเงินลงยา ที่บอกว่าลงยาเนี่ย ก็เลยอาจจะไม่เห็นแป้งเจิมแบบชัดๆแต่เหรียญเงินลงยานี้ก็เป็นเอกลักษณ์ที่สวยงามเพราะว่าเป็นเหรียญเงินเหรียญเดียวเท่านั้นที่ได้รับการลงยา คือผมมาหยิบ มั่วหยิบมั่วมาห้าสิบเหรียญคละกันเลยครับห้าสิบเหรียญเพื่อจะนำไปลงยา ลงยาพื้นเหรียญเหมือนกันทุกองค์คือสีเขียว และ ตรงจีวรเป็นสีส้มครับส่วนเหรียญนี้ไม่ใช่เนื้อเงินแล้วนะครับคุณผู้ชมเหรียญนี้เป็นอวกาศหน้ากากทองทิพย์จะสังเกตได้ว่าหน้ากากนั้นจะสีออกเหลืองๆก็คือเนื้อทองทิพย์นะครับ ส่วนพื้นเหรียญนี้ก็จะเป็นเนื้ออวกาศจะมีความ สะอาดน้อยเพราะผ่านน้ำหมากของหลวงพ่อสมบุญมาแล้วนะครับแต่ไม่ว่าคุณจะชอบ เนื้อแบบไหนไม่ว่าจะเป็นทองทิพย์ทองแดงนวโลหะ เหรียญอัลปาก้าหน้ากากทองทิพย์หรือแม้กระทั่งเหรียญเงิน ซึ่งแต่ละเหรียญก็มีการจัดสร้างน้อยและขอย้ำว่าทุกเหรียญได้ผ่านการแช่น้ำมนต์และไม่ว่าคุณจะชอบเหรียญไหน ขอให้มีสัจจะครับ
อ๋อพี่แช่แช่ต่อ
คือเรานับถือที่อันที่ เอาที่มันเป็นจริงหรือดูจริง ลั่นเขาก็ไม่ได้ คือบอกเขายังไงก็ไม่ได้ ไอ้อุดตังอัดโททุอุดตังอัดระยัดทยันนะดันอะไรอุดอัดอุดอัดอุดอัด
หลวงปู่เสก
เออเอาเรียกลูกหลานเลย
หลวง